โบราณบานบุรี คำพูดนี้เราน่าจะได้ยินบ่อย มีคำโบราณที่เราฟังแล้วก็ขำ เช่น ห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน เพราะกวาดบ้านตอนกลางคืน มันเหมือนการกวาดเงินกวาดทองออกนอกบ้าน ซึ่งคนสมัยใหม่ฟังแล้วก็ขำนะครับ แต่จริงๆแล้ว มันก็ขำจริง แต่มันซ่อน มันคือความฉลาดในการสอนครับ เราต้องเข้าใจว่าบ้านสมัยโบราณเป็นยังไงครับ บ้านสมัยโบราณเป็นบ้านไม้ เป็นบ้านไม้นะครับ บ้านไม้ ไม้ ซึ่ง ก็จะไม่ปูแบบชิดสนิทนัก จะปูแบบห่างๆ เพราะฉะนั้นถ้ากวาดบ้านตอนกลางคืนเนี่ย ถ้าเงินทองอยู่ในบ้านหรือ ของตกในบ้าน กวาดลงไป มันก็จะลงข้างล่างหมด ลงข้างล่างหมดนะครับ ข้างล่างหมด ถ้าลงข้างล่างเนี่ย โอกาสหายมี 100% เพราะฉะนั้นเขาถึงห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน เพราะ ป้องกันการสูญเสียทรัพย์สินเนี่ย นี่เป็นความฉลาด เพราะฉะนั้นนะครับ เรา ขำได้ แต่เราต้องเข้าใจความแยบยล แต่ทุกวันนี้ เมื่อทุกวันนี้ บ้านไม่ได้เป็นบ้านอย่างนั้น เรากวาดบ้านตอนกลางคืนได้ไหม คำตอบก็คือกวาดได้ครับ มันคนละสมัย มันคนละสมัยกันแล้ว เราสามารถกวาดได้ แต่ถ้าบ้านใคร แต่ผมก็มีเรื่องกวาดบ้านต่ออีกนิดนึงครับ หลวง พ่อ ประหยัด ซึ่งท่านก็จากผมไปหลายปีแล้ว นานมาก ท่านพูดสูตรกวาดบ้าน สูตรกวาดบ้าน สูตรกวาดบ้านนี้ ผมเชื่อว่าน้อยคนจะรู้ครับ น้อยคนจะรู้ว่าการกวาดบ้านก็มีสูตร มีสูตรว่า ย่ำ กลางคืนให้กวาดเข้า ย่ำมื้อเช้าให้กวาดออก กลางคืนให้กวาดเข้า ถ้าตอนเช้าให้กวาดออก ผมเชื่อว่าคำสอนนี้ของหลวงพ่อบัญญัติยังสามารถนำมาใช้ปัจจุบันได้ เพราะยังไงครับ ไม่ว่าบ้านจะทรงไหน ไม่บ้านจะสมัยโบราณหรือบ้านสมัยใหม่ ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ย ท่านสอนว่าอย่ากวาดออกข้างนอก ให้กวาดเข้าข้างใน ยามกลางคืนให้กวาดเข้า กวาดเข้า คือถ้าสมมติว่ามีของตกหล่น ของมันก็จะอยู่ที่ ยังอยู่ในบ้านเรา ตอนเช้ามันสว่างแล้วเราเห็นว่าอะไรเป็นอะไร เราค่อยกวาดออก และอีกมีอีกอันหนึ่งที่ซ่อนอยู่เรื่องนี้ก็คือยามกลางคืนให้กวาดเข้า เพราะว่าถ้าเรากวาดออก ของมีค่าก็ดีหรือของสกปรกก็ดี เรากวาดทิ้งไว้ คนอื่นเขาอาจจะมาก่อนเขาเห็น มาเห็นบ้านนี้ โอ้โห อะไรวะมันทิ้งอะไร ดูน่าเกลียดมาก เพราะฉะนั้นของน่าเกลียดหรือของมีค่าเนี่ย ให้กวาดเข้าในบ้านก่อน ตอนเช้าถึงค่อยเอาออก จึงมีสูตรกวาดบ้านว่ากลางคืนให้กวาดเข้า แต่ตอนเช้าถ้าตอนเช้าให้กวาดออกข้างนอกครับถ้าคนเข้ามาบ้านเราเห็นโอ้โห อะไรของมึงวะ รกมาก ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร อันนี้ก็เลยเป็นสูตรที่สามารถยังใช้ได้ยังใช้ได้ ไม่โบราณเพราะฉะนั้นคำโบราณนี้มีทั้งที่ต้องปรับและมีทั้งที่ต้องรักษาครับ สรุปว่าของโบราณ เป็นของดีเชื่อโบราณไม่บานบุรี เชื่อโบราณ จะได้ดีครับ ไม่เชื่อโบราณนานได้ดีครับ ขอบคุณครับ